มาติดตามข่าวที่น่าสนใจกันต่อในช่วงที่2นะคะช่วงนี้เริ่มต้นกันด้วยข่าวดีเลยค่ะ
ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะยืนยันเดินหน้าปรับค่าจ้างขั้นต่ำ300 บาทวันที่ 1 มกราคม 2556 นี้แม้สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยจะยื่นหนังสือขอให้นายกรัฐมนตรีชะลอไว้ก่อนค่ะ นายพเดิมชัยสะสมทรัพย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกล่าวถึงกรณีสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอท.เตรียมยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีขอชะลอการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำอีก 70 จังหวัดที่เหลือในวันที่ 1 มกราคม 2556 ในวันที่ 6 พฤศจิกายนนี้ว่าเป็นสิทธิ์ที่สามารถทำได้แต่จะเดินหน้าการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ 300 บาทในวันที่ 1 มกราคม 2556 แน่นอนเนื่องจากได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วรอเพียงคณะรัฐมนตรีรับรองมติของคณะกรรมการค่าจ้างกลางซึ่งคาดว่าจะเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้า ทั้งนี้การยื่นหนังสือของสอท.จะทำให้กระทรวงแรงงานทราบถึงผลกระทบที่ชัดเจนเพื่อออกมาตรการรองรับได้ตรงจุดประกอบกับรัฐบาลได้เตรียมมาตรการรองรับไว้แล้วกว่า 27 มาตรการหากภาคเอกชนต้องการให้รัฐบาลช่วยเหลือ นอกเหนือจากมาตรการที่กำหนดแล้วต้องมีการพูดคุยกันอีกครั้ง ด้านนายอนุสรณ์ธรรมใจผู้อำนวยการศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจเพื่อการปฏิรูปมหาวิทยาลัยรังสิตกล่าวว่าสนับสนุนให้รัฐบาลเดินหน้าการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ 300 บาทในวันที่ 1 มกราคมนี้แม้จะมีเสียงคัดค้านจากภาคเอกชนเนื่องจากที่ผ่านมาเกิดความเหลื่อมล้ำด้านรายได้การปรับขึ้นค่าจ้างจะเป็นการกระจายรายได้ถึงมือผู้ใช้แรงงานโดยตรงรวมทั้งจะช่วยกระตุ้นการใช้จ่ายภายในประเทศ อย่างไรก็ตามรัฐบาลควรมีมาตรการช่วยเหลืออุตสาหกรรมขนาดเล็กเช่นกองทุนด้านการเงินเพื่อให้อุตสาหกรรมเหล่านี้เข้าถึงแหล่งเงินทุนและเน้นการใช้เทคโนโลยีเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายด้านแรงงานค่ะ
2 เดือนกว่าๆเท่านั้นเองนะคะความฝันของผู้ใช้แรงงานที่จะได้ค่าจ้างขั้นต่ำ300 บาทก็จะเป็นจริงแล้ว
ค่ะ
ทั่วประเทศนะคะไม่ใช่เฉพาะ 7 จังหวัดเท่านั้นเองก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็เอาใจช่วยรัฐบาลให้ผลักดันโครงการนี้ให้เกิดขึ้นให้ได้นะคะและอีกหนึ่งโครงการที่เป็นความหวังของคนไทยสำหรับคนที่ชอบการเดินทางไม่ว่าจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยวหรือว่าการเดินทางเพื่อที่จะกลับไปเยี่ยมบ้านเกิดที่ต่างจังหวัดนะคะสำหรับรถไฟความเร็วสูงที่เราอาจจะคุ้นเคยและเคยเห็นในภาพยนตร์เท่านั้นในปี 2560 จะเกิดขึ้นจริงในประเทศไทยค่ะ โดยมี 2 เส้นทางนะคะที่จะเกิดขึ้นก่อนนั่นก็คือเส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่แล้วก็กรุงเทพหนองคาย โดยล่าสุดทางการจีนก็ได้มีการส่งผลการศึกษามาให้กระทรวงคมนาคมเพื่อที่จะพิจารณารายละเอียดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยมีความเป็นไปได้สูงค่ะที่จะเริ่มสร้างเส้นทางแรกนั่นก็คือกรุงเทพเชียงใหม่นะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามจาก Special Report ค่ะ
รถไฟความเร็วสูงเป็นหนึ่งในนโยบายที่นายกรัฐมนตรีได้แถลงต่อรัฐสภาครั้งเข้าดำรงตำแหน่ง เพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน และเชื่อมต่อการคมนาคม กระจายความเจริญสู่ภูมิภาค รองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน กระทรวงคมนาคมเป็นเจ้าภาพหลักในการดำเนินการ ซึ่งได้ขอความร่วมมือไปยังประเทศจีน ให้ช่วยศึกษาเส้นทางการสร้างให้สอดรับกับงบประมาณและความเป็นไปได้ในการดำเนินการ ล่าสุดมีรายงานข่าวว่าประเทศจีนได้มอบผลการศึกษาความเหมาะสมในการสร้างรถไฟความเร็วสูงให้กับกระทรวงคมนาคมแล้ว เบื้องต้นประเทศจีนแนะนำให้ดำเนินโครงการรถไฟความเร็วสูง เส้นทางกรุงเทพมหานครเชียงใหม่ และกรุงเทพหนองคาย ในข้อสรุปของผลการศึกษาทางจีนเสนอให้รัฐบาลไทยลงทุนก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงสายกรุงเทพเชียงใหม่เป็นลำดับแรก ระยะทาง 679 กิโลเมตร เงินลงทุนก่อสร้าง 229,809 ล้านบาท โดยมีผลตอบแทนด้านเศรษฐกิจที่อยู่ 13% แต่ให้เริ่มดำเนินการนำร่องก่อนช่วงกรุงเทพถึงบ้านภาชี ระยะทางประมาณ 81 กิโลเมตร มูลค่าก่อสร้างประมาณ 440 ล้านบาทต่อกิโลเมตร หรือมูลค่าก่อสร้างรวมอยู่ที่ 35,992 ล้าน เพื่อเป็นรางทดสอบ จากนั้นถึงจะดำเนินการก่อสร้างเฟสต่อไป จนถึงจังหวัดพิษณุโลก ระยะทาง 328 กิโลเมตร เงินลงทุนประมาณ 121,014 ล้านบาท ส่วนเส้นทางจากกรุงเทพถึงหนองคาย ระยะทาง 615 กิโลเมตร เงินลงทุนก่อสร้าง 180,000 ล้านบาทนั้น เบื้องต้นให้ดำเนินการสร้างเส้นทางนำร่อง กรุงเทพถึงนครราชสีมาก่อน ระยะทาง 256 กิโลเมตร เงินลงทุน 96,826 ล้านบาท แต่ในการดำเนินการครั้งนี้ ติดปัญหาอยู่ที่เส้นทางช่วงกรุงเทพถึงบ้านภาชี เนื่องจากสถานีรถไฟจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นสถานีเก่า และเป็นพื้นที่ทางประวัติศาสตร์ ทางประเทศจีนจึงเสนอการสร้างสถานีรถไฟความเร็วสูง ที่สถานีรถไฟพระนครศรีอยุธยา โดยแนะเส้นทางเลือกเพื่อหลีกเลี่ยง 3 เส้นทางคือ 1. ตั้งสถานีไว้จุดเดิม 2. เลือกสถานีลงมาทางด้านใต้ สถานีเดิมอีกประมาณ 2.3 กิโลเมตร และ 3. เบี่ยงมาทางด้านตะวันออกของสถานีเดิมอีกประมาณ 4.7 กิโลเมตร สำหรับประเด็นเรื่องการลงทุนหรือแหล่งเงินนั้น ยังพอมีเวลาบริหารจัดการ เนื่องจากปัจจุบันยังเป็นแค่การศึกษาความเหมาะสม ตามกรอบของแผนยังต้องศึกษารายละเอียดอีกในปี 2556 เพื่อเปิดประมูลก่อสร้าง และเริ่มก่อสร้างได้ในปี 2557 ใช้เวลาก่อสร้างประมาณ 3 ปี ซึ่งหมายความว่าภายในปี 2560 การคมนาคมจะสามารถเชื่อมโยงกันได้อย่างสะดวกในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ทีมข่าว K-Station รายงาน
ค่ะ
อยากให้เป็นจริงเร็วเนาะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปนี้โทรหาเพื่อนที่เชียงใหม่บอกอยู่ที่ไหนเชียงใหม่อีก1 ชั่วโมงเจอกัน
ค่ะ
นั่งรถไฟมาเลย
ก็มีหลายๆคนที่ไม่ชอบนั่งเครื่องบินแต่ว่าก็ต้องการไปเร็วก็แหมอันนี้ก็คงจะตอบโจทย์มากเลยนะคะค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเองนะคะคล้ายญี่ปุ่นเลยค่ะ
ค่ะมาต่อกันที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะเอาใจลูกค้าสินเชื่อบ้านค่ะจัดทำผลิตภัณฑ์เงินฝากออมทรัพย์เพื่อหักชำระหนี้เงินกู้ธอส.นะคะอัตราดอกเบี้ยเท่ากับเงินฝากออมทรัพย์ตามประกาศธนาคารบวกเพิ่มอีก 0.25% ต่อปีเริ่มเปิดให้บริการได้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปค่ะ นายวรวิทย์ ชัยลิมปมนตรี กรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.เปิดเผยว่าจากนโยบายธนาคารที่มุ่งเน้นคุณภาพการให้บริการเพื่ออำนวยความสะดวกสูงสุดให้กับลูกค้าจึงได้จัดทำผลิตภัณฑ์เงินฝากออมทรัพย์เพื่อหักชำระหนี้เงินกู้ธอส.อัตราดอกเบี้ยเท่ากับเงินฝากออมทรัพย์ตามประกาศธนาคารบวกเพิ่มอีก 0.25% ต่อปีเงื่อนไขเพียงเปิดบัญชีเงินฝากครั้งแรกขั้นต่ำ 500 บาทขึ้นไป โดยผู้ฝากต้องมียอดคงเหลือในบัญชีให้เพียงพอกับเงินงวดที่ระบุในสัญญากู้เงิน ซึ่งธนาคารจะหักเงินงวดชำระหนี้กู้เงินที่อยู่อาศัยจากบัญชีเงินฝากเป็นประจำทุกเดือน สำหรับผลิตภัณฑ์เงินฝากออมทรัพย์เพื่อหักชำระหนี้เงินกู้ธอส.นับเป็นอีกหนึ่งบริการทางการเงินที่ธนาคารจัดทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าสินเชื่อบ้านธอส.ซึ่งจะช่วยให้ลูกค้าได้รับความสะดวกประหยัดทั้งเวลาและค่าใช้จ่าย สำหรับลูกค้าที่เปิดบัญชีเงินฝากดังกล่าวจะได้รับบัตร ATM พร้อมสิทธิประโยชน์ 3 ฟรี ได้แก่ ฟรีค่าธรรมเนียมแรกเข้า ค่าธรรมเนียมปีแรก และค่าธรรมเนียมการถอนเงินจากตู้ ATM ของธนาคารรัฐ 3 แห่งทั่วประเทศค่ะ ได้แก่ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารออมสิน ธนาคารอิสลาม และธนาคารพาณิชย์ในเขตกรุงเทพ ปริมณฑล พิเศษสำหรับลูกค้าที่มีการหักชำระหนี้เงินกู้ผ่านบัญชีติดต่อกันทุกเดือน ไม่น้อยกว่า 6 เดือน หรือตามเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนด จะได้รับของที่ระลึกจากธนาคารอีกด้วยค่ะ โดยผู้ที่สนใจสามารถเปิดบัญชีเงินฝากได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ ธนาคารอาคารสงเคราะห์โทร 02-645-9000 หรือที่ www.ghbank.co.th ธนาคารอาคารสงเคราะห์เป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ สังกัดกระทรวงการคลังรับประกันความมั่นคงค่ะ
รัฐมีส่วนด้วยมั่นคงแน่นอนนะคะแล้วก็วันนี้ถือเป็นวันหนึ่งก็คือวันออม
ค่ะ ค่ะ
สำหรับคนที่เป็นชมรมเข้าชมรมในเรื่องของการออมเงินอยู่เขาจะให้ความสำคัญกับวันนี้กันมากๆนะคะ
ค่ะ
ก็ลองดูค่ะเป็นโครงการที่น่าสนใจพูดในเรื่องของการออมเงินแล้วมาดูในเรื่องของการดึงเงินเข้าสู่ประเทศของททท.กันบ้างนะคะซึ่งก็ได้คาดการณ์แนวโน้มการท่องเที่ยวของไทยในไตรมาสที่ 4 ว่าจะขยายตัวเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็มั่นใจด้วยค่ะว่ารายได้ขยายตัว6%นักท่องเที่ยวเดินทางตามเป้าที่104ล้านคนค่ะ นายธวัชชัยอรัญยิกรองผู้ว่าการตลาดท่องเที่ยวในประเทศของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ได้เปิดเผยนะคะว่าไตรมาส 4 ของปีนี้รายได้จากการท่องเที่ยวจะขยายเพิ่มประมาณ6%มีรายได้จากการท่องเที่ยวประมาณ 136,800 ล้านบาทเนื่องจากสถานการณ์ท่องเที่ยวในช่วงไตรมาส 4 มีแนวโน้มเติบโตสูงจากปีที่ผ่านมาด้านภาพรวมการท่องเที่ยวปีนี้นะคะจะเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้มีนักท่องเที่ยวเดินทาง 104 ล้านคนเพิ่มขึ้น3%และมีรายได้ 427,200 ล้านคนเพิ่มขึ้น5%สำหรับปัจจัยบวกที่ทำให้นักท่องเที่ยวเกิดกระแสการเดินทางเนื่องจากสายการบินต่างๆได้เพิ่มความถี่ของเส้นทางการบินมากขึ้นผนวกกับต้นทุนการเดินทางถูกลงทำให้เกิดการเดินทางง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ
ค่ะพูดถึงการท่องเที่ยวไทยนะคะใครบอกว่าเราไปเที่ยวครบแล้วทุก 76 77 จังหวัดแล้วก็อย่านิ่งนอนใจนะคะเพราะว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยเขามีการพัฒนามีการปรับปรุงสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดตัวเองอย่างต่อเนื่องใช่ไหมคะบางทีเราไปอีกปีนึงเนี่ยอาจจะแบบเจออะไรแปลกๆใหม่ๆใช่ไหม่คะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช เดี๋ยวนี้มีการกระตุ้นการท่องเที่ยวที่ เราไปแล้วอาจจะเหนือความคาดหมายโดยเฉพาะในเรื่องของโลจิสติกอย่างที่บอกไปค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าระบบการขนส่งหรือว่าสื่อสารมวลชนดี การดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศก็ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะอย่างที่เมื่อกี้ข่าวรถไฟใช่ไหมคะอีกหน่อยถ้ามีอย่างนี้หลายๆจังหวัดเนี่ยรับรองนี่บูมแน่นอนค่ะการท่องเที่ยวไทย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะมาที่จังหวัดชลบุรีนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีค่ะประชุมเพื่อรับฟังความคิดเห็นสำหรับโครงการเจาะสำรวจปิโตรเลียมในแปลงสำรวจในทะเลอ่าวไทยนะคะขณะที่ตัวแทนชาวบ้านบุรีรัมย์ค่ะร้องปลดผู้ใหญ่บ้านอ้างโกงเงินค่ะกองทุน SML รายละเอียดนะคะติดตามจากเกษตรทั่วไทยค่ะ
ตัวแทนชาวบ้านบ้านหนองเรือหมู่ที่ 6 ตำบลถลุงเหล็ก อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ บุกศาลากลางจังหวัดยื่นหนังสือร้องเรียนให้ปลดผู้ใหญ่บ้าน พร้อมตรวจสอบเอาผิดอ้างบริหารโครงการ SML จำนวน 300,000 บาทไม่โปร่งใส ขณะที่ทางจังหวัดสั่งอำเภอเร่งสอบพร้อมให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย รองผู้ราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานการประชุมเพื่อรับฟังความคิดเห็นสำหรับโครงการเจาะสำรวจปิโตรเลียมในแปลงสำรวจในทะเลอ่าวไทยหมายเลข G4/50 โดยมีผู้แทนจากภาคส่วนราชการทั้งในระดับภาคระดับจังหวัดและองค์กรพัฒนาเอกชนด้านสิ่งแวดล้อมเข้าร่วมประชุม เจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการทำลายทรัพยากรป่าไม้จังหวัดพะเยาร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนตรวจยึดไม้ห่วงห้ามแปรรูปจำนวน 40 แผ่นและไม้แปรรูปอีก 4 ท่อนที่ลักลอบตัดไม้ในเขตป่าสงวนแห่งชาติแม่ร่องขุย
ค่ะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้านะคะพบกับทุกเขาปัญหาเรานะคะในการสำรวจแผนรับมือกับภัยแล้งของรัฐบาลนะคะค่ะพักกันครู่เดียวค่ะ